ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้ให้การต้อนรับและร่วมประชุมหารือ ร่วมกับคณะกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าประเทศไทย เพื่อขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดลพบุรี วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ให้การต้อนรับนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานหอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และคณะในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือน ร่วมพบปะหารือกับคณะกรรมการของหอการค้าจังหวัด และส่วนราชการนะครับ พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันในการขับเคลื่อน และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยมีนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายพงศธรชัยชนะพานิชประธานหอการค้าจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการหอการค้าไทยจังหวัดลพบุรี และกลุ่ม YEC หอการค้าจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมประชุมสำหรับการลงพื้นที่ของประธานหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยครั้งนี้ ก็เพื่อมาเยี่ยมเยือน พร้อมทั้งมอบนโยบายและแนวทางความร่วมมือ โดยหอการค้าจังหวัดลพบุรีนะครับมีประเด็นข้อเสนอต่อประธานหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในการแก้ไขปัญหาเรื่องลิง การขอรับการสนับสนุนอาหารลิง ขอรับการสนับสนุนสีทาอาคาร ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ เพื่อฟื้นฟูสภาพภูมิทัศน์ให้น่าอยู่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ การปรับปรุงและยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ซึ่งลพบุรีมีโบราณสถานหลายแห่ง ที่สำคัญในเขตตัวเมืองเก่า ที่มีสภาพเสื่อมโทรมจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงฟื้นฟู เช่น วัดสันเปาโล ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีพระราชประสงค์ให้สร้างหอดูดาว ถือเป็นหอดูดาวมาตรฐานสากลแห่งแรกในประเทศไทย และบันได 51 ขั้น ที่เป็นเส้นทางเสด็จของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นต้น รวมถึงการสนับสนุนการปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารในพันธมิตรของหอการค้าสำหรับผู้ประกอบการในเขตเมืองเก่า ที่ต้องการฟื้นฟูกิจการและ SME ที่ต้องการลงทุนใหม่ โดยเน้นกลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งข้อเสนอทั้งหมดเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี ในการขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ประธานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย จะนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการประชุม เข้าที่ประชุมคณะกรรมการหอการค้าไทย เพื่อดำเนินการสนับสนุนตามข้อเสนอของจังหวัดลพบุรีต่อไป
กับเขานะความสำคัญและการลงทุนก็เช่นเดียวกันแล้วก็